เดชอิศขาวทองสสสงขลาและรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วเขาเป็นคนที่ดูแลพื้นที่ภาคใต้นะครับ
รักษาการนะฮะ โอเคโอเค
ครับผม
นี่นะฮะพรรคเนี่ยมีคนเก่งอีกมากถึงเวลาประชาธิปัตย์เปลี่ยนแบบสามร้อยหกสิบองศาครับ
โอเค ผมผมมองอย่างนี้เขาเป็นพรรคการเมืองที่เป็นพรรคการเมืองเก่าแก่ผ่านร้อนผ่านหนาวโอเค
เอ้าฮะ ครับอ่า
มาเยอะเคยเป็นพรรคที่มีขนาดใหญ่ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีภาพจำแล้วก็อาจจะสามารถฟื้นฟูพรรคของตัวเองได้
อ่า
ครับ
นะครับแต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่าโอเคถึงแม้ว่าจะมีความมุ่งมั่นอะแต่ว่าผมสำรวจดูแล้วอะผมไม่รู้ว่าใครที่จะเสนอตัวมาเป็นผู้นำพรรคอะ
ครับ
คุณอภิสิทธิ์ไง
ก็อภิสิทธิ์ก็เคยเป็นผู้นำพรรคแล้ว
ครับ
เป็นแล้ว
ครับ
ก็แพ้การเลือกตั้ง
แล้วผลเป็นอย่างไร
ใช่
แล้วก็ต้องหนีลาออกมาแล้วหลังจากที่เป็นเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเที่ยวไปประกาศ
ใช่ไหม
อา
สัญญาประชาคมไว้ว่าจะไม่สนับสนุนประยุทธ์
อ่าจะไม่ร่วมกับประยุทธ์อ่า
และพรรคก็ไปหักแก
อ่า
อืม
แล้วแกก็ต้องลาออกไอ้คนเนี้ยจะกลับมาอีกทีอ่ะมันจะทำได้ยังไง
น่าสนใจมากเลยนะของพี่อุลิงไม่เคยมองเลยนะว่าเราอาจจะต้องมาวิเคราะห์กันจริงๆว่าภารกิจของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อ่ะ
อืม อืม
คนใหม่อ่ะจริงๆแล้วมันควรจะเป็นภารกิจอะไรภารกิจดึงกลับมาอย่างสง่างามหรือว่ามันมาถึงจุดแล้วว่าเป็นภารกิจที่เอาลงสวยๆดีกว่าให้อย่างน้อยยังเป็นที่จดจำในสังคมอ่ะเป็นอภิสิทธิ์ได้ไหม
ครับ
เออได้นะ
อืม
ได้ใช่ไหม
ได้
ถ้าเป็นถ้าพาลงอภิสิทธิ์ได้
ได้แต่ผมผมนี่ไม่คิดแล้วประชาธิปัตย์จะสามารถกลับมาเป็นพรรคการเมืองที่แบบมีที่นั่งแบบเป็นเรื่องเป็นราวอีกอะไรเป็นตัวแทนเป็นพรรคการเมืองคู่แข่งอ่ะเป็นเบอร์สองที่มันจะทำหน้าที่
เออ อืม
คอยตรวจสอบแบบที่ผ่านๆมาอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อ่าอ่า
ไม่มีละ
ไม่สามารถกลับไปจุดนั้นได้ละ
โอเค
ไม่มีละ
พอมันไม่มีแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ย voter ของสองพรรคเนี่ยมันจะกลายมาเป็น
เออ
voter ของประชาธิปัตย์ได้ไหม
ไม่
ก็ไม่ได้อีกเหรอ
ไม่เสียงของพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติมันเป็นเสียงอีกประเภทหนึ่งมันมีสองเสียงเสียงที่หนึ่งก็คือเสียงที่ติดสสไป
เออ ฮะ
ครับ
โอเค
มันติดสสไปมันไม่ใช่ติดพรรค
อ
ฮะ
ถ้ามันติดพรรคมันก็คงไม่หลุดไป
า อา
อันที่สองก็เป็นติดก็ต้องยอมรับอันนี้กระแสตู่เขาแรงนะดังนั้นเนี่ยมันเป็นเสียงของประยุทธ์อาจจะกระเด็นกลับมาได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมผมว่าไม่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 มีอนาคตนะ
เออ <chuckles>